ฮัลโหลกลับมาแล้วจ้าหูยหายจากการทำคอนเทนต์ไปนานมากทุกคน แต่ว่ากลับมาแล้วพร้อมกับเทคนิคดีๆนะ ที่จะเอามาเล่าเมาส์มอยสู่กันฟังใครหลายๆคนนะอยากจะเป็น Influencer อยากจะแบบรับรีวิวเนาะตอนนี้อาชีพมันก็แบบมันมีให้ทำแล้วมันสามารถสร้างรายได้กับเราได้นะ วันนี้ติ๊กก็เลยจะเอาเทคนิคที่ติ๊กใช้ที่ติ๊กทำเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่าแบบเฮ้ยทำยังไงถึงจะยอดวิวปังทำยังไงคนดูถึงจะชอบอะไรเงี้ยก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆที่สามารถเอาไปปรับใช้กับแต่ละคอนเทนต์ของแต่ละคนได้นะคะสำหรับเทคนิคแรกนะคือติ๊กมองว่าคนที่จะทำอาชีพนี้ได้อะคือต้องเป็นคนที่แบบชอบแชร์ชอบทำคอนเทนต์คือทำแล้วไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหนื่อยหรือว่ามันลำบากในการแบบว่าทำคอนเทนต์เท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบแชร์อยู่แล้วแบบไปเจออะไรมาหรือว่าใช้อะไรแล้วมันดีไม่ดียังไงอะอยากจะมาเล่ามาเมาส์มอยอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาแชร์ได้คือถ้าเราแบบมีพื้นฐานแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยคิดคอนเทนต์ได้ไม่ยากทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำคอนเทนต์ทำแชร์ทำให้ความรู้อะไรเงี้ยมันจะสามารถแบบพรั่งพรูออกมาจากสมองของเราได้เองโดยอัตโนมัติเลย trick เล็กๆน้อยๆนะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นจากยังไงอะไรยังไงใช่ปะก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เราแบบมีใกล้ตัวเนี่ยแหละเช่นแบบว่าของที่เราเพิ่งซื้อมาหยิบมารีวิวหรือว่าของที่เราใช้อยู่ก็ได้หยิบมารีวิวว่าใช้แล้วมันดีไม่ดียังไงมันเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนหรือว่าของใช้ในบ้านอะไรต่างๆว่ามัน work ไม่ work อะไรเงี้ยเอามาเปรียบเทียบก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะสำหรับข้อแรกข้อที่2คือความซื่อสัตย์และจริงใจเวลาที่เราแชร์อะไรให้กับผู้คนอ่ะเราต้องคิดเสมอว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันมีประโยชน์กับคนดูจริงๆแล้วก็แบบเราใช้มาแล้วมันแบบมีผลแบบนี้ก็คือบอกไปตามตรงเลยไม่ fake อะไรเงี้ยคือบางทีเราจะติดว่าอวยแบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานู่นนี่นั่นใช่ปะก็ทำให้เราต้องแบบว่าพูดแบบเวอร์เกินจริงหรืออะไรใดๆอะแต่ติ๊กมองว่าการที่เราแบบสามารถแบบว่าซื่อสัตย์และจริงใจแล้วพูดความจริงได้อะมันจะทำให้คนชอบเรามากกว่าที่เราแบบอวยอย่างเดียวอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะทุกสินค้าทุกแบบทุกอย่างอ่ะมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมาะกับแต่ละคนกับไม่เหมาะกับแต่ละคนแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแตกต่างพวกนี้สามารถเอามาเล่ามาบอกกับคนดูเราได้เลยว่าแบบเฮ้ยเหมาะกับประเภทนี้หรือว่าใช้แล้วมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างสามารถเปรียบเทียบแบบนี้ได้ก็จะยิ่งทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าอินแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะจริงใจใส่ใจกับคนดูจริงๆนั่นเอง 3. การลงคอนเทนต์ต่อเนื่องเป็นอะไรที่สำคัญมากขีดเส้นใต้ล้านแปดหลายคนเนี่ยแบบโหขยันมากในช่วง week แรกแบบโหทำคลิปลงทุกวันทุกวันทุกวันต่อเนื่องใช่ป่ะแต่พอสักพักแบบพอไฟหมดพลังงานหมดหรือว่าคอนเทนต์ในหัวมันหมดแล้วมันตันแล้วอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราแบบไม่มีคอนเทนต์ลงแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอยหรือว่าบางทีอ่ะ ยอดวิวที่เราคาดหวังอ่ะมันไม่อาจจะไม่เป็นหนังที่เราหวังใช่ป่ะพอเราลงไปปุ๊บเอ้ยคนดูน้อยอย่างเงี้ยหมดกำลังใจห่อเหี่ยวแล้วก็ไม่ทำต่อ คือติ๊กจะบอกว่าไม่มีใครที่แบบว่าโหยเปิดมาปั้งโหคนดูแบบ เป็นพันเป็นหมื่นมันไม่ใช่ทุกคนเริ่มต้นที่ศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคอนเทนต์น่ะเราเริ่มต้นที่ศูนย์ก็จริงแต่ว่าเราทำต่อเนื่องแล้วพยายามเสิร์ฟความต้องการของผู้คนความที่แบบคนสนใจเรื่องนี้เราก็ไปพูดไปนำเสนอในเรื่องที่แบบเป็นกระแสอะไรเงี้ยบางคลิปมันอาจจะทำให้เราแบบปังขึ้นมาได้เลยแล้วพอเราทำคลิปไหนมันปังเลยใช่ปะคลิปอื่นๆที่เราเคยทำมามันก็จะเรียกยอดวิวกลับขึ้นมาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุดสู้ๆนะทุกคนทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ถูกปะข้อที่4นั่นก็คือหาไอเดียเยอะๆแล้วก็ติดตามกระแสเยอะๆเพราะว่าต้องบอกเลยว่าบางทีอะเราทำคอนเทนต์แบบตามที่เราคิดไว้หมดแหละแต่ว่าบางอย่างมันก็รู้สึกว่าตันและก็คิดไม่ออกแล้วว่าไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไรยังไงแต่การที่เราแบบดูเยอะๆส่องช่องนู้นช่องนี้เยอะๆอ่ะมันจะทำให้เรามีไอเดียในการทำคอนเทนต์ได้เรื่อยๆหรือปัญหาของ คนดูของเราก็ได้คนติดตามของเราก็ได้ถ้าเขามาบอกเล่าปัญหาเราก็สามารถหยิบยกปัญหาพวกนั้นน่ะมาแชร์มาบอกเล่ามาทำเป็นคอนเทนต์ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือการตามกระแสคือต้องบอกเลยว่าเราอะอยู่ในโซเชียลใช่ป่ะถ้าเราไม่ตามกระแสสวนทางกระแสเนี่ยมันไปยากแต่ถ้าเราแบบเอ้ยกระแสนี้กำลังมาเทรนด์นี้กำลังมาแล้วเราไปจับไปเล่นกับเขาอะมันจะทำให้ยอดวิวเราเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะดังแบบชั่วข้ามคืนเพราะเกาะกระแสกระแสเดียวก็มีมาแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนแบบอินเทรนด์หน่อยดูกระแสเยอะๆดูคอนเทนต์เสพคอนเทนต์เยอะๆจะทำให้เรามีไอเดียในหัวมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เราพัฒนาคอนเทนต์ของเราให้ดีมากขึ้นนั่นเองข้อที่5ข้อสุดท้ายนะอันนี้อยากฝากไว้เลยเพราะว่าหลายคนอาจจะมาตกม้าตายในข้อนี้ก็ได้ข้อที่5ก็คือการ engage กับคนดูเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราทำคอนเทนต์ใช่ปะเราไม่ได้แบบว่าสื่อสารทางเดียวเหมือนเมื่อก่อนที่แบบทีวีสื่อพิมพ์วิทยุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบพูดอย่างเดียวอ่ะบอกคอนเทนต์บอกความรู้ไปอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันอยู่ในโลกออนไลน์ออนไลน์มันคือการแบบ connect กันอะกับผู้คนเพราะฉะนั้นอะเราทำคอนเทนต์ให้ความรู้หรือแชร์ประสบการณ์ก็จริงแต่ว่าเราก็ต้อง พูดคุยกับ คนดูของเราด้วยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยว่าเอ้ยเขามีประสบการณ์เหมือนเราไหมหรือว่าเขาไปเจออีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถพูดคุยแล้วก็แชร์กันได้และยิ่งเราอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นใช่ปะมันก็จะยิ่งทำให้ engage ของคอนเทนต์นั้นของเรามันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพราะแน่นอนว่าทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเขาต้องการให้คนอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กันนึกออกปะมีการแบบตอบโต้กันอุ้ยมีคอมเมนต์มีกดไลค์มีแชร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจับจุดนี้ได้เราทำคอนเทนต์ดีมาและแชร์ประสบการณ์แบบหูย ปังมากอะไรเงี้ยแล้วเราพูดคุยกับคนดูแบบชวนเขามาคุยก็ได้ เป็นคอนเทนต์แบบเปิดชวนคนคุย หรือว่าชวนคนแชร์ประสบการณ์ให้เขาคอมเมนต์ให้เขากดไลค์กดแชร์ได้เยอะยิ่งดี ยิ่งทำให้คอนเทนต์เราอ่ะประสบความสำเร็จมากขึ้น สู้ๆนะทุกคนก่อนจะจบคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองมาทำคอนเทนต์ในแบบฉบับของตัวเอง คือเราอ่ะไม่ต้องไปมองคนอื่นว่าแบบเฮ้ยคนนั้นแบบปังแล้วคนนู้นแบบเยอะแล้วแล้วเราแบบเพิ่งเริ่มมันจะไปได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องไปมองตรงนั้นเลย เอาที่เราแบบว่าสบายใจแล้วก็อยากจะทำตั้งใจทำใส่ความใส่ใจลงไปอ่ะเชื่อว่าคนดูเขาเห็นความจริงใจนี้แล้วเขาก็จะมาติดตามเรามากขึ้นนั่นเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องวางตัวเองให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเราเป็นสายนี้แนวนี้มีความชอบทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไม่ต้องแบบไปอะไรมากเลยทุกคนคือเอาที่เราแบบมีที่เราใช้แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าภาพสวยตัดต่อดีอะไรก็ไม่ต้องแล้วทุกวันเนี้ยคือคนอะชอบอะไรที่มันแบบเรียวแบบจริงใจจริงจังใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยพูดความจริงเนี้ยคือคนชอบและได้ใจคนแหละ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นได้เลยนะคะสำหรับใครอยากเป็นอินฟูนะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยสามารถทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมยอดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าวันหนึ่งเราปังขึ้นมา รายได้มันก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ สู้ๆนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดคอมเมนต์หรือว่ากดใจให้ด้วยหรือว่ามีคำถามว่าแบบเฮ้ยอยากจะรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ